ไปดูการช่วยเหลือของทหารกันหน่อยค่ะ โดยทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor เองค่ะ เขาได้มีการร่วมกับทางกองทัพบก มีการส่งตัวผู้ป่วยที่มีอาการตกเลือดหลังคลอด มีการลำเลียงผู้ป่วยโดยอากาศยานในพื้นที่ห่างไกลไปรักษาอย่างตัวเมืองของจังหวัดตากค่ะ ภายหลังจากที่มีการประสานกับทางเจ้าหน้าที่สถานีอนามัย บ้านหินลาดนาหาย ตำบลบ้านนา อำเภอสามเงาจังหวัดตากว่ามีผู้ป่วยหญิงชาวกะเหรี่ยงค่ะ มีอาการตกเลือดหลังคลอด แล้วก็มีความเสี่ยงต่อภาวะช็อกได้ ทีมแพทย์ Sky Doctor โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ร่วมกับทางกองกำลังนเรศวรนำอากาศยานของกองทัพบก เดินทางไปรับตัวผู้ป่วยที่สถานีอนามัย บ้านหินลาดนาหาย ซึ่งทราบตัวผู้ป่วย ซึ่งทราบชื่อผู้ป่วยนะคะ ก็คือนางสาวลักษิกาอายุ สิบแปด ปีค่ะ ซึ่งได้มีการคลอดบุตรในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยหมอตำแยประจำหมู่บ้านเป็นผู้ทำคลอดให้ เบื้องต้นนั้นเด็กมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงดี แต่นางสาวลักษิกามีภาวะตกเลือดอย่างรุนแรงหลังคลอด แล้วก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ ทางนี้ค่ะทางทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor ก็เลยทำการตรวจร่างกายในเบื้องต้น ก่อนที่จะมีการลำเลียงผู้ป่วยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ลานหมู่บ้านหินลาด ตำบลบ้านนา ซึ่งตั้งอยู่กลางป่าเหนือเขื่อนภูมิพล โดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีด้วยกัน ไปยังค่ายวชิรปราการอำเภอเมือง โดยมีรถพยาบาลในการรอรับตัวผู้ป่วย ก่อนที่จะมีการส่งตัวผู้ป่วย ไปรักษายังโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชต่อไปค่ะ ลงเป็นพื้นที่